ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจาก IMBA ครับ
สวัสดีครับ ผมกิติยะ จากIMBA ปีที่1นะครับ อยู่ Japan Track และส่วน
โจแอนนาสมพงษ์ค่ะ อยู่ GE Track ค่ะ
ปี1เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของโปรเจกต์หรือโครงการ Solar Light เพิ่มเติมจากที่อาจารย์เอ็ด ได้พูดมาช่วงต้นแล้วนะครับว่า Solar Light ของเรานี่เป็นไงบ้าง นี่เราก็มีตัวอย่างของไฟฉายตัวนี้มาให้ดู นี่คือไฟฉาย Solar Light ที่ เราจะเอาไปช่วย ผู้คนในถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ในทวีป เอเชียของเรา โดยเฉพาะยิ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่ง ชุมชนหรือหมู่บ้านหรือผู้คนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยมีถึงประมาณถึงกับ200 ล้านคนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือ มันเป็นไฟฉายที่ เป็นพลังแสงอาทิตย์นะครับ คือกลางวันเนี่ยเราก็เอาไปตากแดดให้รับพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้เต็ม ส่วนกลางคืนเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ทั้งคืน นะครับ ก็จุดประสงค์หลักของตัวไฟฉายตัวนี้เนี่ยคือเราจะ เอาไปให้ ยังชุมชนที่ขาดแคลนไฟฟ้า เพราะว่า ชุมชนเหล่านี้เนี่ยมันจะมีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ ซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาจะต้องนอนกันประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม เพราะว่าเขาไม่มีเวลาอ่านหนังสือ เพราะว่าไฟไม่มีใช้แล้ว หรืออย่างบางที่เนี่ยเขาใช้ตะเกียงกันน้ำมัน แต่ว่าตะเกียงน้ำมันนี่ก็มีผลต่อภาวะโลกร้อน แล้วก็อันตรายถ้าเกิดเกิดอากาศเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมว่ามันก็สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ตัวอย่างปลอดภัย แล้วก็สามารถให้ช่วยให้ เพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กๆในถิ่นทุรกันดารนะครับ ซึ่งตอนนี้โปรเจกต์ของเราเนี่ยก็ ทางมหาลัยทางคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีธรรมศาสตร์เนี่ยก็แบ่งเป็นทั้งเด็กปริญญาตรีปี1 2 3 4 แล้วก็ทางปริญญาโทเองก็ดีเนี่ยก็ ช่วยกัน ทำโปรเจกต์ตัวนี้อยู่ ก็ต่างๆคนก็ต่างกันไปทำก็ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงว่า ปีของพวกผมเนี่ย มีโปรเจกต์ตัวนี้คือทำไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวโจแอนเขาก็จะมา present ให้ฟังนะครับ
สวัสดีค่ะ พอดีต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ พอดีไม่ค่อยถนัดภาษาไทยเท่าไหร่ แต่ว่าจะ <laughs> อธิบายว่าที่จอนไปทำกับ ทางโรงเรียนที่จอนเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนนัดดรุณนะคะ ก็พอดีไปคุยกับเด็กๆว่าในประเทศปากีสถานมีเด็กคนหนึ่งเขาต้องนอน2 ทุ่มเหมือนที่ติเขาอธิบายไปแล้ว เพราะว่าบ้านเขาจะมืดเขาทำอะไรไม่ได้เลย เขาต้องนอน เด็กเขาก็สงสัยกันว่า เมืองชุมชนแบบนี้ยังมีอีกเหรอก็คุยกันว่าปัญหานี้ยังมีจริง เขาก็มีความคิดเห็นแบบว่าอยากช่วยเหลือคนที่อยู่ใน เมืองหมู่บ้านแบบนี้ค่ะ ก็เราก็เลยมาคุยกันถึงปัญหาแล้วก็ พอดีจอยก็เรียนที่ IMBA ก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยมีหนึ่ง solution ก็คือการใช้ solar light เป็น energy source ให้กับคนที่อยู่ในหมู่บ้าน เด็กๆเขาตั้งชื่อกันของโครงการ Service Learning Project ของเขาว่า Bright Light Bright Night Project แล้วเขาก็คุยกันเขาเป็นคนวางแผนจอยเป็นคนที่ facilitate อย่างเดียวค่ะ เขาอยากให้เป้าหมายของเขาคือเขาอยาก donation 50ถึง100 unit กับ หมู่บ้านต่างๆค่ะ ใน time frame จากเดือน February ถึง September 2009 แล้วคือทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ว่าก็คือเด็กๆช่วยกันคิด First event ของเราก็พอดีชนกับวันวาเลนไทน์เด็กๆเขาก็นำช็อกโกแลตคุกกี้เค้กแล้วก็มีการขายเครื่องดื่มสำหรับ วันวาเลนไทน์เพราะว่าเป็นวันที่สำหรับวัน แห่งความรักความรักไม่ใช่แค่กับ พ่อแม่เพื่อนๆแต่ว่าก็กับทุกๆคน ภายในวันนั้นเรา เก็บเงินได้ถึง 13,000 บาทนะคะ เด็กเขาก็มีการเขียนโฆษณาการเขียนโปสเตอร์แจ้งจดหมายกับผู้ปกครองแล้วก็ขายกับเพื่อนๆขายกับ ผู้ปกครองและก็ครูที่โรงเรียนด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเก็บเอาไว้ค่ะที่เด็กเขา มีการสนุกสนานกับกิจกรรมแล้วก็ได้เป็นพ่อขายแม่ขาย ด้วยค่ะ <laughs> ก็จะเห็นเลยว่า entrepreneurial spirit ของเด็กๆตัวเล็กๆน้อยๆก็ยังมีอยู่ แล้ว ก็จะมี special thanks สำหรับคนที่เป็นสปอนเซอร์ภายในโรงเรียนก็มีท่านผู้ปกครองสนับสนุนกันเยอะมากเลยค่ะการให้เวลากับ ลูกๆที่สนใจทำโปรเจกต์แล้วก็การมาสนับสนุนโรงเรียนเป็น อย่างแรงค่ะ ก็คือ ถ้าใครสนใจมาร่วมมือกับเด็กๆก็ติดต่อที่ได้อีกค่ะ
ครับที่ข้างหน้านะครับ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นที่อาจารย์เอสได้บอกเหมือนกันว่า เงินที่ทุกท่านบริจาคเนี่ยครึ่งหนึ่งของเราเนี่ยจะมอบให้กับโครงการ JSVC ส่วนเพื่อเป็นการสนับสนุนการศึกษา แล้วก็การแข่งขันแผนธุรกิจ ที่จัดขึ้นในปีนี้นะครับ
ใช่
และส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเอา มารวมๆกัน แล้วก็เอาไปซื้อไฟฉาย พลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้เนี่ย แล้วไปมอบให้กับชุมชนที่ยังขาดแสงสว่าง
ใช่ค่ะ
อยู่นะครับ ก็ ขอความร่วมมือจากทุกคน ช่วยกัน คนเล็กคนละน้อยนะครับ ช่วยกันสร้างเติมแสงสว่างเพิ่มการศึกษาครับ
100 บาท10 ครั้งก็เท่า1,000แล้วนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
จะอย่าง ผมสงสัย
มีถาม
มากเลยครับ ว่าถ้ามีแสงอาทิตย์แล้วทำไมต้องใช้ไฟฉายครับ
เพราะว่า <laughs> เพราะกลางคืนไม่มีพระอาทิตย์เลยครับ อันนี้จะเน้นเรื่องของ
มันเก็บได้ใช่ไหมครับเก็บอ๋อเก็บไฟได้ใช่ไหมครับ
เก็บได้ เก็บไฟได้ครับ
คือตากแดดไว้ตอนกลางวันแล้วก็มาใช้ตอนกลางคืน
อ๋ออย่างงี้ผมว่าปกติเพราะว่าจะชินกับการที่มันต้องพึ่งแสงอาทิตย์แล้วต้องส่องก็เลยสงสัยนิดเดียว <laughs> ก็อันนี้ทำไปแล้วกี่ที่นะครับ
โครงการนี้เหรอครับ
ครับนำไปแจกให้เด็ก
ก็ จริงๆแล้ว โครงการตัวนี้คือเราเพิ่งคิด
เพิ่งเริ่มต้นนะคะ
เริ่มต้นเองแต่จริงๆแล้วมันก็มีโครงการมาแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
ๆเริ่มต้น ครับ
ที่ประเทศอินเดียประเทศแอฟริกาก็จะมีบริจาคกันเยอะมากแล้วค่ะแต่ว่าพอดีทาง IMBA กับทางธรรมศาสตร์เห็นว่าในบ้านเราใกล้ๆก็มีใน Southeast Asia ด้วยค่ะก็เลยอยากได้มาบริจาคแบบนี้
ครับ อืม ครับก็ช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับต่อไปจะมีอย่างอื่นๆไหมครับ หรือว่าจะมีอื่นๆที่ใช้
product อื่นเหรอครับ
ครับ product อื่น
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับก็
โอ้แต่สว่างมากเลย
มีเท่านี้ ครับสว่างมาก
ไม่ต้องใช้ถ่าน
ใช้ได้ทั้งคืนเลยครับตอนนี้
ไม่ใช้ทั้งคืนนะครับพอเช้าก็ชาร์จใหม่
มีใครสนใจไหมคะว่าทำไมเป็นสีชมพู
อ๋อ
น่ารักครับน่ารัก
เพราะคนทำเป็นผู้หญิงด้วย
ถ้าคุณยิ่งซื้อไหมครับสีชมพู
ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าซื้อไปฝากผู้หญิง แฟน
จริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยเขา อยู่หลายสีนะมีทั้งสีดำ
สีส้ม
สีส้มอะไรอย่างเงี้ยแต่สีดำเนี่ยจะเป็นแบบดูแข็งแกร่งหน่อยนะ
อ๋อครับ
แต่พอบริจาคไปแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าทางชาวบ้านเนี่ยเขาก็ยากจนอยู่แล้วก็แต่ของมันดีไงก็เอาไปขาย <laughs> ให้กับทาง
คนเดินป่า
คนเดินป่าเนี่ยเพราะว่าสีดำเนี่ยมันก็แมนๆหน่อย พอถ้าเป็นสีส้มสีอะไรเนี่ย ก็ไม่กล้าละเหมือนกับรองเท้าโบลิ่งครับทำไมถึงสีสะท้อนแสงเพราะว่าคงไม่ใครขโมยฮะ
ไม่อยากถือ
ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกัน
อืมวันนี้ขนาดของบริจาคเขายังคิดจะไปขายต่อเลยเนี่ยครับ อ๋อก็ดีเหมือนกันนะครับน่าสนใจมากทีเดียว <laughs> สีชมพูไม่มีใครขาย แต่จะใช้หรือไม่ก็ตัดสินใจเอาเอง แต่น่าใช้ฮะน่าใช้
มีประโยชน์ครับ
ชาร์จไปด้วยแล้วก็ส่องไปด้วยนะครับโอเคครับมีเพิ่มเติมอย่างอื่นไหมครับ
มีคำถามอะไรไหมครับ
มีคำถามอะไรไหมครับ
ถ้า
อ่าเชิญครับครับ
ถ้าผมอยากจะร่วมรายการเนี่ยแต่มี ข้อเพิ่มเติมนิดหนึ่งคือผมทำงานอยู่ที่ประเทศลาว
ครับ ครับ
นะทางตอนเหนือซึ่งมีโรงเรียนเด็กกำพร้าเนี่ยมีเด็กอยู่ประมาณ300คน
อืม
ที่นั่น ไม่มีไฟฟ้าเชื่อไหมครับผมไปเจาะบาดาลให้
ครับ
เขามีสายไฟนะแต่ไม่มีตังค์ซื้อไฟฟ้าปั๊มบาดาลไปเจาะ
ครับ อื
นะผมได้ยิน เรื่องนี้เนี่ยคิดว่าคง เป็นสิ่งที่เริ่มต้นอะไรได้อีกสักอย่างหนึ่ง ถ้าผมจะร่วมด้วย ผมขออนุญาตบริจาค200 ชิ้นแต่ขอ100 ชิ้นไปให้ที่ประเทศลาวได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้เลยค่ะ
เสียงปรบมือทั้งดังและนานเป็นเสียงยืนยันนะครับว่าได้ครับ
ได้ค่ะ
แล้วถ้ามากกว่านี้จะดังกว่านี้ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
ขอบคุณมากครับ
IMBA ครับ